มาชมนักเรียนมันสะอาดชั้นปไหนนะปห้าซ้อมละครที่จะแสดงในวันสุนทรภู่นะคะ อันนี้เป็นอะไรเป็นนางยักษ์เหรอ อ่านางยักษ์นางยักษ์อะไรล่ะชื่ออะไรนางยักษ์อ่ะ อ๋อ ร่างร่างแรก
อุ๊ยตายแล้ว ถ้าเราเป็นนางยักษ์ พระอภัยจะต้องเกลียดต้องกลัวข้าแน่ๆ เราต้องทำยังไง เราต้องทำยังไง เฮ้ย ใช่แล้ว ข้าจะแปลงกายเป็นมนุษย์โฉมงาม
โชมเสน่หาจงเกิดแก่ฉัน
ต้องอายลูกแสดงดีๆ
หญิงสาวนับร้อยนับพันเธออย่าได้แล ให้ฉันงามดังนางบุษบาดวงตาสุกใสดังจันทรา ชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉัน เข้าอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวัน องค์จึงรักและมีแค่ฉันอย่าได้เปลี่ยนแปลง
เสด็จพี่เพคะ
นิ่งพินิจคิดดูรู้ว่ายักษ์ ด้วยแววจักษุหายทั้งซ้ายขวา
ใครล่ะเป็น
ยิ่งชิงชังคั่งแค้นแน่นอุรา จะใคร่ด่าให้ระยำด้วยคำพาญ
ตัวน้องนี้ยังไม่มีคู่สู่สม เป็นสาวพรหมจารีอยู่ครบถ้วน น้องยังบริสุทธิ์ผุดผ่อง น้องยัง virgin อยู่เลยนะเพคะ
เอาไปให้พ้นนางแพทย์สยาบ้ากาม
มามาพี่อภัย ขอน้องก่อนหน่อยนะ
เอาวะเป็นไงเป็นกัน แม่นางยักษ์หากวันข้างหน้าเราทำให้เจ้าขุ่นเคืองใจเจ้าไม่จับเรากินหรือ
ไม่กินไม่กินเพคะ ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า หากวันใดคิดร้าย ขอให้ตายไปในบัดดล แต่ตอนนี้ขอกินเสด็จพี่ก่อนนะเพคะ
จะกล่าวกลับจับความไปตามเรื่อง ถึงบาทเบื้องปรเมศพระเชษฐา
ใคร
องค์อภัยมณีศรีโสภา ตกยากอยู่คูหามาช้านาน กลับด้วยนางอสุรีนฤมิต เป็นคู่ชิดเชยชมสมสมาน
ชูชิดก็
ต้องรักใคร่ไปตามยามกันดาร
โซมกันหน่อยหน่อย
จนนางมารมีบุตรบุรุษชาย ไม่คลาดเคลื่อนเหมือนองค์พระ ทรงเดช แต่ดวงเนตรแดงดูดังสุริฉาย จงกำลังดังพระยาคชาพลาย มีเขี้ยวคล้ายชนมีศักดา และนี่คือสาเหตุของเรื่องต่อจากนี้ทั้งหมด คนที่มีฤทธิ์มันจึงคิดทำการใหญ่
เอ๊ะ นั่นมันตัวอะไรน่ะ เอากลับไปถามเสด็จพ่อดีกว่า
จะวิ่งจะวิ่งสวน อันนี้คิดเองเหรอคิดคิด
สินสมุทร
อ๋อเหรอ อ่า
เสด็จพ่อ ลูกจับอันนี้มาได้ นี่มันตัวอะไรเหรอจ๊ะ
นี่คือเงือก เจ้าไปพกเงือกมาได้อย่างไร
ลูกแอบเปิดปากถ้ำออกไปว่ายน้ำเล่นมาจ้า
เอาเถอะ ช่างมันก่อน พ่อมีเรื่องจะคุยกับเจ้า แท้จริงแล้ว แม่เจ้าเป็นยักษ์ เราสองพ่อลูกจะต้องออกจากถ้ำทองแห่งนี้
มันบ่ใส่ยอดซ้ายละบ่ได้ยอดซ้ายละบ่ได้
จริง เรื่องจริง งั้นเอาเช่นนี้ เดี๋ยวข้าจะพาลูกเมียมาช่วย พาท่านทั้งสองออกไปจากที่นี่ ขอบคุณท่านมาก แต่ตอนนี้ข้าต้องขอ
ใครจบยัง
เออ สินสมุทร แล้วก้อนหินที่ปิดปากถ้ำล่ะลูก
พ่อไม่ต้องห่วง แค่นิ้วเดียวสะกิดปุ๊บ หินก็ขยับปั๊บ
เจ้ามีแรงมหาศาลขนาดนี้ เห็นทีเราจะได้หนีแม่เจ้าได้แน่ๆ
แม่ก็เรา อยากพิสูจน์ไหมล่ะเสด็จพ่อ
ได้ สมมติพ่อเป็นก้อนหิน นี่
พ่อไม่แข็งอ่ะ
พ่อต้องแข็งจริงเหรอลูก
แล้วหินบ้านพ่อไม่แข็งเหรอ
งั้นพ่อจะเป็นก้อนหินที่แข็งแกร่งที่สุดเลย
อ่ะทำดิ อันนี้เป็นนางยักษ์เหรอ ที่ นางผีเสื้อสมุทรเหรอ
น้องรักกลับแล้วเหรือจ๊ะ พี่คิดถึงน้องจังเลย
หม่อมฉันก็คิดถึงเสด็จพี่ไหมคะ บอกแม่สิลูกว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง
วันเนี้ยข้าเปิด
เปิดปากเป่าปี่ทั้งวันเลย เป่าปี่ไหนเป่าปี่ให้แม่ฟังสิลูก
เฮ้อ ลูกหมดแรงแล้ว ขอตัวก่อนนะจ๊ะ
น้องรักกลับมาเหนื่อยๆพี่ว่าพักก่อนสิจ๊ะจะได้หายเหนื่อย
กลับมาเห็นหน้าลูกกับสามีพร้อมกัน เมียก็หายเหนื่อยแล้วเพคะ
ต้องพักต้องพักสิจ๊ะจะได้หายเหนื่อย
เมียพักก็ได้ จะได้หายเหนื่อย
อ่ะนอน
น้องรักน้องรัก อียะ หลับง่ายดีแท้ เอาล่ะตามที่ได้คุยกับท่านเงือกเราจะต้องล่อลวงนางยักษ์ออกจากถ้ำให้ได้เอาอย่างไรดี
ใครใครใครจะเป็นไอ้นั่นน่ะ ใครจะเป็นนางเงือก
ไม่นะ
นางเงือกอ่ะป้าทู
อย่าเสด็จพี่
อยู่นี่น้องรักตื่นขึ้นมากลางดึกอย่างนี้มีเรื่องอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
น้องฝันร้ายเพคะ น้องฝันว่าเทวดาเหาะมาทำลายถ้ำของเรา แถมทุบตีน้องด้วย
มีอะไรอีกจ๊ะ
แล้วเทวดาก็ควักลูกตาของน้อง แล้วก็เหาะจากไป
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
โบราณว่าหากฝันร้ายให้เคลื่อนไหวจำศีลละเว้นอาหาร
ไม่เอโอชีเซ็นไม่ได้
อดข้าวอดน้ำสามวันเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์นะน้องรัก
วันนี้ยายว่าจะไม่ให้เซ็นนะตามหลักเพราะว่ามันเป็นวันสุด
จริงหรือเพคะเสด็จพี่
พี่ไม่ตั๋วน้องรักแน่นอน
สัปดาห์ เพราะว่ามันหยุดสอง
งั้น see you next time นะเพคะ
วัน
หวานใจของน้อง
นางเยียกไม่ลอยมาเหรอไม่เรียกเรียกเรียกเลย
ลูกแม่ ดูพ่อแกไว้นะถูกเขาจับมาแต่ยังจะมาช่วยเขาประเสริฐจริงๆ
แหม แม่จ๋าก็
นั่นมัน ผู้ชาย
มีผัวแล้ว
ป้าข้าว่าเขาแมนจะตาย
ไม่เจ้าน่ะมีผัวแล้ว
อุ๊ยพ่อแกก็แรงเกิน
อยากสิอยู่กับผู้ อยากสินั่งยิ้มฟังเขาก่อนจังได้นออยาก
อันนี้นางเอกใช่ไหมเนี่ย นางเยียกใช่ไหมนางเงียกใช่ไหม
ข้ารักเจ้า
ข้าก็รักท่านเพคะ ฉันอยากตกหลุมรัก กันอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ
ใกล้จบยังใกล้จบยัง
ได้เชื้อแม่มันมาเต็ม
แม่นางก็เจ้านั่นแหละ เอาล่ะ เวลานี้เหมาะที่สุด เราควรไปกันได้แล้ว
ขอบคุณที่รับชมค่ะ วันนี้เราพามาชมเด็กๆซ้อมละครนะคะ
สาวน้อยกลับมาจากการรักษาศีลตามคำสั่งมารดา
ที่จะ ที่จะ
เมื่อนางถือแก้วสมุดมาถึง
เล่นแสดงในวันวันอะไรนะ
กลับเห็นแผ่นหินปากถ้ำถูกเปิดออก
ค่ะ
กลัวไม่อยู่
เรื่องอันเรื่องอะไรพระแม่พระอภัยมณีเตี่ย
เมื่อทันที แววตาและดวงใจที่พัวพันรักทั้งหมดของนาง
ขอบคุณที่รับชมให้ค่ะ
หนีหายไปเสียแล้ว เมื่อนั้น